พี่ครับผมอยากเรียนวัดสายตาประกอบแว่น ผมต้องเรียนสายอะไรเรียนมหาลัยคณะอะไรครับคำถามของน้องเด็กโปกเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ขั้นแรกเนี่ยน้องต้องเรียนม สี่ สายวิทย์คณิตนะครับ ซึ่งน้องจะต้องไปติววิชาคณิตศาสตร์เคมีชีวะฟิสิกส์นะครับ และให้น้องเนี่ยสอบเข้ามหาลัยคณะทัศนมาตรศาสตร์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคณะนี้เนี่ยมีสอนอย่างน้อยสามมหาลัยนะครับ อันแรกคือมนเรศวร แล้วก็มราม แล้วก็มรังสิตพอน้องเรียนจบแล้วเนี่ยน้องทำได้หลายอาชีพนะครับ เช่นผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา หรือน้องจะทำอาชีพอิสระพวกเปิดคลินิกสายตา หรือตรวจวัดสายตาประกอบเลนส์แว่น หรือน้องจะเป็นนักสายตาบำบัดนะครับ หรือทำงานกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคตาครับ หรือน้องจะไปเป็นเน็ตไอดอลที่เชี่ยวชาญเรื่องตาก็ได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยขอให้น้องเด็กโปกเนี่ย ได้ทำงานร้านแว่นนะครับ